เสียงว่าแม่นฟอร์ดพี่น้อง เสียงขับทงอยู่ รถพวกง่อมนี่ เอาดึกเข้าไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน มาเบิ่งรถไถมื้อนี้พี่น้อง รถแมคโครบ่มีงาน มาเบิ่งรถไถ เอา ดึกเข้าไป ดึกเข้าไป งานฝีมือวะ เอาเบิ่งบาดฝีมือบ่ฝีมือ เบิ่งบาดสุดท้าย เบิ่งบาดจบ สิจบได้สวยไหม ดึกเข้าไป พอโอมรถไถซิ่ง มันได้หว่านแห้งบ่ได้ น้ำเพราะฝนบ่หยุดเซาจักเทื่อ ฝนไม่หยุด แม่นี่ประมาณจัก 6 ไร่หรือ 7 ไร่นี่พี่น้อง แต่ว่าปั่นแล้วบ่แล้ว อันซุมหนึ่งเกิดแล้วนี่ นี่ ซุมหนึ่งเกิดแล้วนี่ อันนี้คือมาน้ำแห้ง น้ำเพิ่งแห้ง ฝนตกติดต่อกัน 3-4 วัน บ่รู้ว่าเข้ามาหรือบ่มานะ เหลืออยู่สองแปลงสุดท้าย เพราะว่าแล้วติดเทอร์โบมา มันแม่นอยู่บ่ เสียงเทอร์โบยังบ่แม่นดอก แม่นบ่ เสียงเทอร์โบไม่ใช่อย่างนี้ เสียงเทอร์โบมันต้องปิ้วเลย มันบ่มีเทอร์โบดอก มาหาเว้า นะ มันจะว่ามันเสียงเทอร์โบ บ่มี บ่น่าจะมีเทอร์โบเนาะ มันเป็นเสียงท่อธรรมดา บ่มีเทอร์โบดอก มาหาสี่ตัว บ่เชื่อดอก ดินแบบนี้หนืดๆ แต่ว่าปั่นยาก เปลืองน้ำมันพร้อม เปลืองน้ำมันเนี่ย ดินแบบนี้ บ่เคยมีดอกรถ แต่ว่าฮู้จักอยู่ แต่ว่าฮู้จักแนวใด ฮู้จักว่าดินปั่นง่ายปั่นยากกันละรถนี่ แบบนี้ผู้ใดว่าปั่นง่ายก็มาเถียงรถว่า แม่นบ่ สิเป็นน้ำก็บ่เป็น สิเป็นตม สิเป็นแห้งก็บ่เป็นนี่ เพราะเป็นไอ้นี่ เนี่ยเขาว่าปั่นไร่ละจักบาทมันสิคุ้มค่าว่าติ คันฮู้ว่ามันเฮ็ดยากก็อย่าไปเฮ็ด ว่าล่ะ แต่มาขึ้นเอาราคานำเจ้าของนาบ่ได้ดอก บ่ได้เลย เพราะราคาเขาบ่เป็นราคา เดี๋ยวเอารอบเดียวแล้วเลยเดี๋ยวนี้ บ่สองรอบเลย อาจจะปั่นรอบเดียวพอเลย จำดุมคันเร่งนะ เหยียบจำเลย จำรีบ แต่ว่าปั่นนายังบ่ฝีมือ เพราะว่ายังเป็นร่องอยู่นี่ มันยังเป็นร่องแบบนี้ นี่ เห็นไหม ยังเป็นร่องเป็นร่องอยู่ ฝีมือไม่ถึงนะ ต้องพัฒนา ต้องพัฒนาใหม่ มันบ่เกี่ยวกับใส่สกีบ่ใส่ดอกนะ มันอยู่กับเทคนิคคนขับนะ ถามว่าเจ้าคือรู้อีก เจ้าคือรู้ดี เจ้าบ่มีเคยมีรถ รู้แล้วเนาะ เพราะข้อยเบิ่งมาหลายเด้ <laughs> หาทำถ่ายหลายคันไปเบิ่ง บ่เคยมีได้ นี่แหละเนาะ รถไถของข่อยมันยันมาเนาะ 39 เนาะ ข่อยบ่เคยขับไปเสีย อันนี้ดิ L5018 SP เกือบใจขาด เสียงลาแล้ว เกือบใจขาด มันลบร่องบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเป็นตม มันเป็น บ่แม่นตม มันพอหนืดๆ เนี่ย บ่เฮ็ดยากๆ เลยรถ เข้าใจ เข้าใจดอก แต่ว่าคันฝีมือก็สิลบได้ก็บ่จัก บ่น่าสิมีสกีนะ แม่นบ่ มาดู ได้บ่สกี สกีใส่ข้างเดียว โอ้ย เฮ็ดร่องเลิกแท้ นะ ลบร่องล้อรถเจ้าของบ่ได้เลย เดี๋ยวสิล้างได้บ่ ล้างร่องได้บ่ เนี่ยยังเป็นร่องเป็นร่อง เอาไปถ้าเป้งน้ำติ แม่นบ่ เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไปถ้าเป้งน้ำติ หรือแปลงหนึ่งแปลงเล็กๆ น่าสิมาอีกรอบหนึ่งนะ เก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง ยังเป็นร่องเป็นรอยอยู่ แต่ว่าเคยขับอยู่รถไถ แต่ว่าหังบ่เคย ยังบ่เคยปั่น ก็สิปีนี้ปีแรกปั่นนา มือใหม่ มือใหม่ เพราะสกีเอาออกข้างนึงเนี่ย ข้างฝั่งขวามือเอาสกีออก แต่บ่ดีเด้อ เอาสกีออก มันจะทำให้เหล็กมันสึกไว เบิ่งน้องมันสิลบฮอยสกีเจ้าของได้บ่ ปีนขึ้นไป คันแท ปีนขึ้นไป เก็บหัวงานนี่แล้วแต่คนนี่หยัง เก็บหัวงานนี่ มาเบิ่งเก็บหัวงานทางนี้ แล้วแต่คนนี่ติ คันคือผู้เมี้ยนหัวงานเป็นก็สวย ถ้าเมี้ยนหัวงานบ่เป็นก็ทุเรศ ว่าไงซะ เก็บหัวงานนี่ มาเบิ่งเก็บหัวงานได้งามบ่ บางคนว่าหัวงานใช่นี่เด้ หัวงานคือมุมคันแทนี่นะ นี่คือหัวงานนะ แต่เก็บคือแต่ตอนเฮาไถพุ้นล่ะ เก็บเป็นร่องเลิกแท้ บ่เก็บแต่ร่อง หมุนเบิด หมุนปุ้ย เดี๋ยวประมาณนี้แหละ ดินมันเหนียว ถ้าว่ากลบร่องได้บ่ บ่ได้ เนี่ยยังเป็นร่อง กลบร่องพุ้นยังเป็นร่องพี้ ถ้าอยากให้ดีพ่อพี่น้อง มันต้องมีน้ำ ให้มันมีน้ำ มันจะปั่นได้สวย ถ้าแห้งก็คือแห้งไปเลย ถ้าเป็นเนี่ย ถ้าเป็นน้ำก็คือมีน้ำแบบน้ำทั่วไฮ่ไปเลย จะปั่นง่าย ถ้าแห้งก็คือแห้งไปเลย ถ้าแบบนี้เด้อ น้ำมันไม่ว่าแต่มื้อละ 2,000 2,000 ก็ไม่อยู่ เอา เฮ็ดค่ายเบิ่งเด้อ เอา มักสิคาตอนข้ามคันแทนี่แหละ ผู้ใดก็ได้ เอา อื้อ ต้องคา อื้อ อื้อ เอา ว่ามีการยกล้อโซ่อีกนะฮะ อันนี้ไฮ่นี่ปั่นง่ายบ่ ก็บ่ง่าย ก็คือกัน เพราะดินมันเปียกๆ นาแปลงเดียวกัน แต่คันแทใหญ่มาก โอ้ สมัยมันข้ามได้ดอก เพราะมันเฮ็ดคันแทหม่องข้ามไว้แล้ว ก็ว่าอยู่ คันแทใหญ่คือข้ามได้วะ เนี่ย มันเปิดหน้าไปแล้ว <laughs> คันซ่าคันใหญ่จังซี่บ่ คาเจ้ารอนแล้วนี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หม่องข้ามคันแท หม่องข้ามคันนา บ่แม่นสิว่าเพิ่นนั่นบ่ไถนะ ไถนี่ไถรอบสองเลยนี่ นี่รอบสามคือปั่นนี่ ไถแล้วหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นแล้วมาไถใหม่ ไถใหม่แล้วก็ปั่น ไถสองรอบ เอา ไฮ่นี่คือสิเบิ่งบ่แล้วพี่น้อง มีสายเข้า เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ โอ้ย แท้ ยิ้มได้ไหม ขับรถไถน่ะ เฮ็ดปานรถไถไถยากแท้ นะพี่น้องนะ เดี๋ยวจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อ โทรศัพท์เข้ารับสายก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ